อยู่จ้ะ มาพี่น้องจ๋าคำใหญ่แสมกันอุ้ย พี่น้องจ๋า มันดี <coughs> เอา ตอนนึงจ้ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนมาพ้อกันละค่ะกำนวณชวีวิถีแนวกินอีสาน Hello and welcome to E-San Way of Cooking ค่ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้ได้แกงปลาทับทิมค่ะ ใส่เอ็น ผักชีลาวเนาะจ้ะพี่น้องจ๋ากับผักกาดค่ะ แล้วก็มีแจ่วปลาแดกตอนมาจำพร้อมจ้ะพี่น้องจ๋าขาดบ่ได้ก็คือข้าวเหนียวจ้ะพี่น้องจ๋า sticky rice ค่ะ purple เนาะค่ะ purple sticky rice จ้ะพี่น้องจ๋า อู้ให้หัวใจก่อนจ้ะพี่น้องจ๋า love love จ้ะสุผู้สุคนเนาะค่ะผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะขอบคุณล่วงหน้าค่ะ โอ้ผักก็มีสลัดเนาะจ้ะมีสลัดอย่างเดียวจ้ะมื้อนี้ ข้าวเหนียวก็เหนียวคือเก่าจ้ะพี่น้องจ๋า เป็นตาติดมือคือเก่าเลยจ้ะ มาพี่น้องจ๋า ได้เวลาแซ่บ ยังหอนๆอยู่จ้ะ มาพี่น้องจ๋าคำใหญ่แซ่บกัน อืม แกงปลาทับทิมคืออยากมาจ้ะ คืออยากสดน้ำ ไอ้นัว <coughs> อันนี้ เจียวปลาแดกจ้ะ ปลาแดกตอน อืมเก่า ติดมือคือเก่าจ้ะ ปลาแดกตอน บ่ต้องสีจ้ะตัวนี้ตัวหน่อย กินเป็นตัวตัวไปเลย อืม โอ้แกงแล้วไม่ไหม้หอนๆจ้ะพี่น้องจ้ะ ยังร้อนๆอยู่เลย กลางกลางนี่นะ ปลาทับทิมเมืองนี่แซ่บกว่าปลา แซ่บกว่าปลา ปลานิ่นนะจ๊ะพี่น้องจ้ะ มันดี อุ้ย ติดมืออยู่คือเก่าจ้ะเขากันอีกแล้ว สมซื้อข้าวเหนียว เหนียวอีหลีหรอ ปั่นกับบ่ได้เหนียวโพด ผักชีลาวเด้อจ้ะนี่พี่น้องจ้ะ อืม กลาง มันแม่นเอาออกเหมือนละ เอา ตอนนึงจ้ะ อืม ตอนนี้ว่ากำลังกินจ้ะพี่น้องจ้ะ อืม ขอโทษขออภัยจ้ะเขาติดมือ อืม อืมก้างหลายอีหลีพี่น้องจ้ะ ก้างนิดหน่อย รู้สึกว่าปลาตัวนี้จะกินลำบากแต่ว่ากางมันหลาย อืม อืม นัวจ้ะ นัวถึงนัวมากจ้ะพี่น้องจ้ะ อืมเขา เมื่อกองแล้วพี่น้องจ้ะ เหลืออีกสองคำ อืม คำสุดท้ายจ้ะพี่น้องจ้ะข้าวหมดกล่อง ข้าวหมดแล้วโอ้ย คำสุดท้ายก็ยังติดมือคือเก่าจ้ะ ตอนปลาร้าเหมือนเดิม อืม ค่ะพี่น้องจ๋า จังไดฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะฝากเข้ามาติดตามนะค่ะช่อง YouTube ครัวนวลฉวีจ้ะพี่น้องจ๋าขอบคุณหลายๆค่ะ Thank you for watching. Hope you guys enjoy the video and I see you my next video. ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย โอ้ยมือ